ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอ ทำตัวเองให้เหนื่อยโซชารับแมนยูทำดีแล้วแม้ว่าจะเฉือนชนะเวสต์แฮมไปได้แค่หนึ่งต่อศูนย์ก็ตามที โดยทางด้านโอมนะผมกุนซือของทางแมนยูของเรานะฮะเปิดใจหลังนำทัพเรดเดวิลเปิดบ้านสอยเวสต์แฮมยูไนเต็ดในเกมลีกสัปดาห์ที่ผ่านมาชี้ลูกทีมสร้างโอกาสได้อย่างเยอะแยะแต่ไม่มีความเฉียบคมทำให้ต้องมีเวลาในเสี้ยววินาทีในช่วงท้ายเกม โดยทางด้านโอมนะผมผู้จัดการทีมชาวนอร์เวย์ของเรานะฮะแสดงความเห็นว่าหลังทัพปีศาจแดงชนะขุนค้อนเวสต์แฮมไปหนึ่งต่อศูนย์ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยแมตช์นี้เจ้าบ้านเดินเครื่องเต็มสูบนะฮะเพราะต้องการสามคะแนนเพื่อจะหวังไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้จากฝูงแต่จนแล้วจนรอดนั้นก็ยังไม่สามารถเจาะตะข่ายผู้มาเยือนได้เลยในครึ่งแรกจนกระทั่งครึ่งหลังทีมได้ประตูจากจังหวะเตะมุมของบรูโน่เฟอร์นันเดสและก็เป็นแคร็กดอสันที่มงเข้าประตูตนเองไป โดยช่วงเวลาที่ทั้งสองทีมไม่สามารถยิงประตูกันได้จบเกมเรดเดวิลนั้นคว้าชัยชนะสำคัญได้สำเร็จนะฮะโดยทางโซชานั้นได้เผยมาว่าลูกทีมของเขาเนี่ยพยายามจะทำประตูแต่ทางเวสต์แฮมเป็นทีมที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากมายซึ่งอย่างที่คาดการเอาไว้พวกเขาเป็นทีมที่จะสร้างความยากลำบากใจให้กับคุณได้เสมอ เราน่าจะเล่นได้สบายกว่านี้ในช่วงท้ายเกมเพราะเรานั้นมีโอกาสที่จะปิดเกมได้หลายครั้งเรามักจะทำให้ตนเองนั้นต้องพบกับความยากลำบากอยู่บ่อยครั้งเราสร้างโอกาสสำคัญมากมายแต่ในจังหวะสุดท้ายหรือจังหวะยิงประตูนั้นมันยังไม่ดีพอ มีอยู่สองหรือสามจังหวะที่น่าจะยิงประตูได้ง่ายๆนะเรารู้เลยว่าเวสต์แฮมเป็นทีมที่กำลังมีลุ้นอันดับท็อปโฟร์ดังนั้นนี่จะเป็นการผลการแข่งขันที่สำคัญเป็นอย่างมากมายและเรานั้นยังสามารถเก็บคลีนชีทในลีกได้อีกครั้งนายใหญ่เลือดนอร์เวย์คนนี้ได้กล่าวชื่นชมลูกทีมแบบนี้นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ แม็กโทมิเน่ชี้ผีแดงได้สามแต้มสำคัญกลับมาแล้วนะ โดยสกอตแม็กโทมิเน่กองกลางของแมนยูนะผมมองว่าทีมได้สามคะแนนสำคัญเนี่ยหลังจากเอาชนะนัดที่ผ่านมาได้แล้ว โดยปีศาจแดงเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมไปได้แบบหวุดหวิดหนึ่งต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกที่ผ่านมาส่งผลให้ผีแดงนั้นกลับมารั้งรองจ่าฝูงของลีกกันอีกครั้งและก็ตามหลังแมนซิตี้สิบสี่คะแนนแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด โดยเป็นเรื่องสำคัญจริงนะกับการชนะเกมยากนัดที่สามในหนึ่งสัปดาห์นี้พวกเขาตั้งเกมได้ดีและก็มีนักเตะที่ดีข้อความในช่วงพักครึ่งคือเล่นจังหวะที่เรานั้นสามารถเล่นต่อไปได้มันเกี่ยวกับการไม่หงุดหงิดเมื่อเราเล่นกับทีมที่เล่นตามคำสั่งคุณต้องเล่นในจังหวะที่คุณสามารถเล่นได้นะเราพยายามอย่างดีที่สุดแล้วในการผลักดันพวกเขา มันไม่ใช่ประตูของผม ผมทราบดี บางทีคุณก็โชคดีแบบนี้ โดยฤดูกาลนี้เราโดนประตูช่วงท้ายเกมเยอะเกินไป ไม่มีความละอายในการดวลกับทางเวสต์แฮม บางครั้งมันเป็นวิธีการที่คุณจะเอาชนะ คุณไม่สามารถเอาชนะ สี่ หรือ ห้า ประตูได้ต่อเกม หรือว่าตลอด สาม เกมในหนึ่งสัปดาห์ ที่คุณต้องชนะมัน มันคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และเรานั้นกำลังทำอย่างเต็มที่ในการพยายามและก็ไล่ตามพวกเขาให้ทันจนได้นะผมเป็นได้ว่างานนี้สกอตต์แม็คโทมิเนย์บอกว่าพยายามเต็มที่นะฮะ ไม่สนผ้าหน้าผมหน้าอินแน่นอนนะผมจัดหนักจัดเต็มอย่างแน่นอน แม้ว่าการชนะครั้งนี้อาจจะเป็นโชคช่วยก็ตามที ถือว่าชนะก็แล้วกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ทวงที่สองจากทางเลสเตอร์ แมนยูโล่งเฉือนเวสต์แฮมตามจ่าฝูงเรือใบ สิบสี่ แต้มกันเลยทีเดียว โดยผีแดงทวงรองจ่าฝูงคืนจากทางเลสเตอร์ได้สำเร็จนะฮะ หลังเปิดบ้านเบียดเอาชนะเวสต์แฮมบุดวิดเป็นหนึ่งต่อศูนย์จากทางเครกดอสันที่ทำเข้าประตูตนเอง ส่งผลให้เก็บสามแต้มแซงเลสเตอร์ขึ้นรองจ่าฝูง โดยมีทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด แต้มตามหลังจ่าฝูงแมนซิตี้ไกลถึง สิบสี่ แต้ม แต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัด ส่วนขุนค้อนรั้งอันดับที่ ห้า มีทั้งหมด สี่สิบแปด คะแนนเท่าเดิม ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่สุดท้ายเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาระหว่างแมนยูที่เกม แข่งหล่นมาอยู่อันดับที่สามของตารางคะแนน เปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดนะผมรับการมาเยือนของทางเวสต์แฮมทีมอันดับที่ห้าของตารางคะแนน โดยกันที่ทางดาวรุ่งอมนั้นพาทีมทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไร้พ่ายมาแล้ว สิบสอง นัดติดต่อกันทุกรายการ ล่าสุดนั้นก็บุกไปอาจจ่าฝูงแมนซิตี้ สองต่อศูนย์ ทว่าสภาพทีมมีปัญหาในแนวรุกที่บาดเจ็บกันช่วงหน้าเลย แต่ยังดีที่เกมนี้ได้มาคัสแรชฟอร์ด ฟิตทันลงมาปั้นเกมรุกร่วมกับทางบรูโน่เฟอร์นันเดส และก็แดเนียลเจมส์โดยให้เมสันกรีนวูดรับบทเป็นหน้าเป้า ส่วนเดวิดมอยเกมนี้พาทัพขุนค้อนคืนฟอร์มเก่งกลับมาคว้าชัยกันได้อีกครั้ง หลังเปิดบ้านไล่สอยลีดยูไนเต็ดไป สองต่อศูนย์ เกมนี้ไร้มหาเทพเจสซี่ลินการ์ดติดสัญญายืมตัวกับทางผีแดงทำให้ส่งทางมาร์คโนเบิลช่วยแดนกลาง ส่วนแนวรุกฝากความหวังไว้ที่จารอดโบเวนและก็มิเคลอันโตนิโอ โดยกันที่เปิดฉากมาได้แค่สี่นาทีแรกนะผมผีแดงเกือบได้ลุ้นขึ้นนำกันกี่ครั้ง เมื่อทางลูกชอชิ่งนะผมกับทางแรชฟอร์ดหลุดไปถึงเส้นหลังและก็ปาดมาที่เสาแรกให้กับทางเมสันเกรนวูดแต่บอลไปฉลับแนวรับของขุนค้อนก่อนจะเข้ามือลูคัสฟาเบสกี้ ยี่สิบห้า ที่ต่อมาเจ้าบ้านเกือบได้ลุ้นขึ้นนำหลังจากทางบรูโน่นั้นไหลออกขวาให้กับทางเมสันกรีนวูดแต่งเข้าซ้าย และก็หยอดไปที่เสาไกลให้กับทางมาคัสแรชฟอร์ดนะฮะยืนโขกโล่งๆเลยทว่าเจ้าตัวทิ้งโอกาสทองหลังสะบัดบอลออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย ผีแดงแม้จะครองเกมไม่เหนือกว่าแต่จังหวะจะแจ้งเกิดนั้นยังไม่มีให้เห็นนาทีที่สามสิบเอ็ดนะผมเจ้าบ้านรุกขึ้นมาอีกครั้งเมื่อทางบรูโน่แล้วก็ให้กรีนวูดพาบอลไปถึงเส้นหลังแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านโดนฟาเบสกี้ออกมาตัดบอลก่อนจะไปตามไปตะคุบไว้ได้ทัน นาทีที่สามสิบเจ็ดนะผมเมสันกรีนวูดเกือบใส่สกอร์แรกให้กับทางแมนยูแล้วคราวนี้รับบอลจากทางบรูโน่แล้วก็ลากเข้ากลางนะฮะก่อนจะปั่นด้วยซ้ายแต่ยังโดนลูคัสฟาเบสกี้พุ่งปัดก่อนจะไปชนเสาออกหลังอย่างน่าเสียดาย อีกสามนาทีต่อมานะผมบรูโน่เฟอร์นันเดสตักบอลข้ามหัวแนวรับขุนค้อนให้กับทางมาคัสแรชฟอร์ดหลุดกระดักล้ำหน้าเข้าไปโขกแล้วแต่บอลก็ยังเบามือไปหน่อยและก็เข้ามือฟาเบียนสกี้พอดิบพอดี จบครึ่งแรกแมนยูยังทำอะไรกันไม่ได้เพิ่มนะฮะยังเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ศูนย์ต่อศูนย์ มาต่อที่ครึ่งหลังนาทีที่ห้าสิบสามนะครับผมเมสันกรีนวูดกระชากพาบอลเข้าไปในกรอบก่อนจะปาดมาถึงแรชฟอร์ดแต่ก็โดนวลาดิเมียร์คูฟาวเหยียบสกัดนะฮะออกหลังไปอย่างหวุดหวิด และจังหวะต่อเนื่องจากลูกเตะมุมนาทีที่ห้าสิบสี่นะฮะแมนยูของเรานั้นมาได้ประตูขึ้นนำต่อศูนย์จนได้บรูโน่เฟอร์นันเดสเปิดมาที่เสาแรกเลยแล้วก็แม็กโทมิเน่ก่อนจะไปเข้าหัวคริกดอสันเปลี่ยนบอลเข้าประตูตัวเองไปซึ่งงั้นทำให้แมนยูขึ้นนำไปหนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่หกสิบผีแดงเกือบได้ลุ้นเม็ดที่สองอีกครั้งคราวนี้เป็นโอกาสของบรูโน่เฟอร์นันเดสที่ได้บอลนอกกรอบเขตโทษบอลพุ่งตกพื้นแต่ก็ยังไปติดปลายมือของลูคัสฟาบินสกี้เซฟออกไปได้ทัน ต่อมานาทีที่หกสิบสี่เจ้าบ้านเกือบโดนไล่เจ้าหลังเดแคนไรท์หยอดข้ามหัวแม็กควายมาให้กับทางจารอดโบเว่นขึ้นโขกแล้วแต่บอลพุ่งถากเสาออกไปแบบได้เสียวก่อนผู้ตัดสินจะเป่าเป็นจังหวะล้ำหน้าของโบเว่นไปซะก่อน นาทีที่หกสิบหกนะผมโอกาสอีกครั้งของเจ้าถิ่นบอลลากยาวมาให้กับแรชฟอร์ดแล้วทางด้านซ้ายเลี้ยงเข้าไปแทงขึ้นหน้าให้กับทางบรูโน่เฟอร์นันเดสสอดเข้าไปเกือบยิงได้อยู่แล้วแต่โดนลูคัสฟาบิสกี้พุ่งออกมาตัดได้ทัน ก่อนจะปะทะกันล้มลงไปก่อนจะลุกขึ้นมาเล่นต่อได้ไม่มีปัญหา นาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะผมอาทัพของทางโซชาน่าจะได้เม็ดที่สองจนได้หลัง นำส่งให้กับทางเมสันกรีนวูดหลุดเข้าไปด้านซ้ายก่อนจะสับไกลซัดมุมแคบแต่บอลไปชนเสาอย่างน่าเสียดาย และงานนี้ก็ซัดกันไปซัดกันมาจบเกมแมนยูของเรานะฮะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมไปได้หนึ่งต่อศูนย์คว้าสามแต้มทวงรองจากฝูงเลสเตอร์โดยมีทั้งหมดห้าสิบเจ็ดแต้มตามหลังจากฝูงแมนซิตี้อยู่สิบสี่คะแนนแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดส่วนเวสต์แฮมรั้งที่ห้าของตารางคะแนนมีทั้งหมดสี่สิบแปดคะแนนตามเดิมนั่นเองครับ ส่วนรายชื่อสิบเอ็ดตัวจริงที่ลงสนามนั้นเมื่อคืนนี้ทางฝั่งแมนยูนั้นก็ใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้แก่ดีนแฮนเดอร์สัน อารอนวิสกา วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่แม็กไกวร์ ลุคชอว์ สกอตต์แม็กโทมิเน่ เฟร็ด ดานิเอล เจมส์ บรูโน่ เฟอร์นันเดส มาคัส แรชฟอร์ด และก็เมสัน กรีนวูด ส่วนทางฝั่งเวสต์แฮมนะผมมาในระบบ สาม ห้า สอง นะฮะ ก็ได้แก่ ลูคัส ฟาเบสกี้ เครก ดอสัน เอซ่า ดิยอฟ อารอน แคสเวล วลาดิเมียร์ คูฟาล โทมัส ซูเชก มาร์ค โนเบิล นิกแฮนไรท์ เบน จอห์นสัน จารอด โบเวน และก็มิคาเอล อันโตนิโอครับ โอ้โห เป็นว่างานนี้นะฮะ แมนยูของเราไม่ว่าจะยังไงก็ตามที พยายามอัดแล้วอัดอีกนะผมไม่เข้าสักที จนแล้วจนรอดนะฮะ ก็ถือว่าได้จนได้นะผมในครึ่งหลัง หนึ่งต่อศูนย์ แม้ว่าสกอร์อาจจะดูไม่สวยหรู แต่ก็ขอแค่ชนะเป็นพอก็พอแล้วนะครับ แมนยูชนะนัดต่อนัดก็แค่นั้นก็พอแล้วนะฮะ สู้กันต่อไป แมนยูของเรา และนี่ก็เป็นสรุปข่าวด่วนสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้านะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ตามรับชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมนะฮะ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ